เครื่องยังเครื่องมันแพงพี่น้องบ่ฮู้ว่าญ้อนสาเหตุหยังคนจึงเข้ามาเนาะหรือว่าญ้อนมันแปลกใหม่หรือว่า อ่า เป็นสิ่งใหม่ๆเนาะยังตื่นเต้นบ่ ชิมได้บ่นะหรือว่าต้องไปจ่ายเงินก่อนนะ
Tốn tiền.
ฮะ
แซ่บ
คนยังมาสั่งอยู่เต็มพี่น้องเนาะคนหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่ขนาดเดึกแล้วได้นี่พี่น้องยังคนไปว่าสบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะมาต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแสงมะนาก็คือพี่น้องมื้อนี้อ่าเป็นมื้อวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะอังคารวันที่สองเฮากาสิได้มา <laughs> เกือบ เกือบใครแต่มึงโบกทันเนาะ
เรามีกล่องเรามีกล่อง
บ่เฮาสิมาเบิ่งเซเว่นพี่น้อง มาอัปเดตเซเว่นอีกเทื่อหนึงเป็นจังไดโทรก่อนไหมมาอัปเดตเซเว่นอีกเทื่อหนึงพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเซเว่นแล้ว แต่ว่าคนยังหนาแน่นคนยังเต็มอยู่คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ต่อคิวรถนี่อันนี้ยังว่าเดึกได้พี่น้องประมาณสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วพี่น้องก็ถือว่าเดึกเลย ตอนโนคำน่าจะน่าจะหลายกว่านี้น่าจะเต็มกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะคน แต่คำแสงอยากบอกว่า อ่า เครื่องอยู่เซเว่นนี่แพงพี่น้องเนาะยอมรับว่าแพงอีหลีพี่น้องมันแพง ราคาสูงเนาะสูงกว่าห้างทั่วไปแล้วก็สูงสูงแฮงเกือบเท่าโตพี่น้อง แต่ว่าคนก็ยังเข้ามาซื้อแน่นหนาคนเต็มที่ไปเลยพี่น้องคนเต็มเลยเนาะแต่ว่าเครื่องยังเครื่องมันแพงพี่น้องบ่ฮู้ว่าญ้อนสาเหตุหยังคนจึงเข้ามาเนาะหรือว่าญ้อนมันแปลกใหม่หรือว่า อ่า เป็นสิ่งใหม่ๆเนาะยังตื่นเต้นบ่หรือว่าหยังประมาณนี้บ่พี่น้องแต่ว่ายอมรับว่าเครื่องแพงแฮงอีหลีมาม่ามาม่าป๋องหนึ่งปกติเราซื้ออยู่นอกกัน เป็นกระป๋องนะเราซื้ออยู่นอกเนาะห้างทั่วไปนะสะดวกซื้อนะประมาณแปดพันพี่น้องแปดพันกีบเฮาเนาะป๋องหนึ่งแปดพันกีบก็สิประมาณอ่าสองแปดสิบหกประมาณสิบห้าบาทเนาะห้างทั่วไปแต่ว่าอยู่ในนี่นี่สิบสิบกว่าพันพี่น้องสิบเท่าไหร่ป๋องหนึ่งมันสิบแปดพันบ่หรือสิบห้าพันประมาณสามสิบบาทเนาะสามสี่สิบบาทพี่น้องประมาณนั้นพี่น้องแพงพี่น้องแพงแฮงอีหลีแต่ว่าคนยังซื้อยังอ่าอันนั้นเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่า เขามาถามเบิ่งเนาะว่าเป็นหยังเขาจึงเข้ามาซื้อญ้อนอิหยังเนาะญ้อนสาเหตุใดเนาะคนจึงยังหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อคือเก่าพี่น้องมาโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อไปเลือกนำกันเนาะอากอยเข้าไปแล้วพุ่นพี่น้องเห็นบ่อยู่ใน ถือกระตาเด้อ
แซลมอน สองบาทเนาะ มึงบ้าวะ
อันนี้นี่ซื้อก็คือมีผู้สั่งต่างหาก
กูซื้อต่างหากกู
เออ มีผู้ซื้อต่างหากผู้สั่งต่างหาก
สบายดี สบายดีเพิ่นคอยเด้อ
พาเสี่ยวมาซื้อของตอนดึกๆเนาะ เดี๋ยวเราสิมาถามเบิ่งคนเนาะว่า เป็นหยังเขาจึงเข้ามาซื้ออยู่เซเว่น ทั้งที่มันก็แพงกว่าห้างทั่วไปเนาะพี่น้อง เป็นหยังคนจึงยังหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อเนาะ
สักบาทว่าแสบบอน
มันก็เบิ่งที่มึงเอามาแต่ไสนี่
เออ
อันเด้มันก็เบิ่งราคามันติดอยู่ลุ่ม
ยามัน
เท่าใดนะ
ข้าวผัด เอ้า
หกสิบหกสิบเก้าพันกล่องหนึ่งป้า ร้อย ร้อยร้อยนิดๆเนาะร้อยสิบบาท ป้าโทษพี่น้อง แบบตื่นเลย
เอาบ่เนี่ย
หกสิบเก้าพัน มาเบิ่งราคาพี่น้อง
เอาบ่
อันนี้เป็นใส่ใส่กรอก
เอาบ่
ใส่หยังเขินเลย อันนี้ ค็อกเทล ประมาณสามสิบแปดพันเนาะประมาณสามสิบแปดพันก็ประมาณเจ็ดสิบบาท
แพงอยู่บ่
แพงแพงหนึ่งเท่าโตเลยแหละกับอยู่นอก <laughs> มันน่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับอ่า
ยา ฮะ
คนลาวเฮา เขาก็เลย พากันเข้ามาซื้อเนาะ
เต้าหู้สาลี่ นี่ได้ไข่นะสิ
เห็นบ่พี่น้องคนยังเต็ม ฮะ คนยังมาสั่งอยู่เต็มพี่น้องเนาะ คนหลั่งไหลกันเข้ามาขนาดดึกแล้วได้นี่พี่น้องยังคนแบบว่า ยังหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อแต่ว่ายังเห็น Khamseng ได้ยินคนจ่มอยู่ หลายคนก็จ่มอยู่ว่า แพงเนาะ
เขาจะตีมึงแหละ
หลายๆคนก็เห็นจม เราสิเฮ็ดกูบ่ นี่เห็นบ่คนเขามาซื้อ มีแต่ผู้สาวพี่น้อง ชิมได้บ่วะ
กินแล้วนะ
ซิมได้บ่นะ หรือว่าต้องไปจ่ายเงินก่อนนะ
อืม
ฮะ
แซ่บ
ไป
เดี๋ยวเหลือสิเติม
เอาอีกไหม เอาอันนั้นน่ะ
ถ้าสิบ่เฮียบ่กูลืมเลย มาไม่เอาแล้ว
เอาอ่า อิหยังเกาะชาเย็นบ่
Sorry.
Khamseng เอาอ่า อิหยังเกาะเว้ย โซ่โซ่บ่ มันเป็นกาแฟเนาะเป็นกาแฟเย็น ป๊าคันกินเบิดนี้อันใดบ่ได้นอนอีก
ฮะ
กินเบิดนี้บ่ได้นอนอีกนี่
เอ้าเขาก็ตึงมันมือมันคืนเนี่ย
ให้สมมุติว่าเราเรา เราบีบกินบีบกินอยู่นี่เด้อซะ
เบียกินเบียกินยังไงก็
<laughs>
อันนี้ครับ บ่แม่นจะฟ้องเรา
จะคล่องแล้วบ่ ตอนนี้รอคิวกันอยู่ ยาวหลายเด้อเฮ้ย ลุบเด้ เอาน้ำก่อนหลาย <laughs> เอาเลย
มึงเอายังไง
เออกูเอาตัวพุ่น มึงเอาตัวนี้ มึงเอาลาเต้นี่ นี่เด้นี่นี่นี่ชาเย็นนี่ยังนี่บ่บ่มักบ่
เอาคือกัน
เอาคือกันบ่ เอาลาเต้นี่
ไม่เบิดแล้วเว้ย
น่าฮักอีหลี มันก็เอาลาเต้ซะเลย <laughs> ป่นป่น โอ้เป็นซื่อน่ะ
บ่ละ บ่หลายดอกของเรา
เป็นซื่อน่ะ
ปนกันเลยเว้ย อืมไป
คักบ่
เมื่อเมื่อเงินกูสิเบิด
เอาหยังวะ
จะไปก็จะอาจจะ
<laughs> เราทู่อยู่อยากไปก็เกรงใจแล้วเนาะ
แซง
หืม
ของกูตัว
ฮะ แม่ย่างนะมึงคือเอา
ของกูเลย กูสั่งแต่ตะบิด
อ้าว ตัวมึงจ่ายแล้วบ่ แม่นมีแนวอาดบ่เสีย อันนี้บ่มีแนวอาดบ่มึงเบิ่งอยู่บ่ หลอดก็บ่ได้เอา <laughs>
เออ
ขี้หลายแห้งอีหลีเฮา เย็นมือเว้ย
เย็น
อะไรเฮา
เอีย
จอกบ่ได้เอาตามป้าย <laughs>
แม่นบ่
เออ จอกอันนี้บ่มันอยู่ซื่ออันว่ามันเป็นจอกของไผของมันเด้
แม่นบ่
เอาเอาผิดแล้ว ลืมหมดสิบ
กะยา
ย่างจนว่าตัวอันนี้เลย
ไปเอาใหม่ปะ พิมพ์มานี่ บักลี่พิมพ์ หยอกหยอก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราขออนุญาตจ่ายเงินก่อนเนาะ
กูสิเบิดเท่าใดแซงมึงเบิ่งเด้อ
อืมมาเบิ่งว่าสิ ลาย
ตัวได้จอกปุ่น
ลายอย่างเถอะนี่ของมึงของกูคัน ลายอย่างเติมมาเบิ่งว่าสิเบิดเท่าใดพี่น้อง
เอาเอาสองทิศ
ยิ้มใส่ไผ
เอา
เออ
เบิดเท่าใด กูเบิดสี่แสนมึงติดหนี้กูเศร้าห้าพันเด้อ
สหพันเนาะรวมๆแล้วนี่หมดในตัวมือเฮานี่ประมาณสี่แสนสามสิบแปดบ่มันขึ้นสี่แสนสามสิบแปดพันเนาะพี่น้อง
ประมาณจักร้อยหกร้อย
ถือว่า เจ็ดร้อยกว่า อีกไหมเลย
จักร้อย
นี่เด้เห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ยเราคนช่วย เฮ้ยเราส่งสุข เบิดสี่แสนอัน
เบิด เบิดสี่แสนกว่าประมาณ เจ็ดร้อยมั้ง
อ๋อเราก็จอดใกล้กัน เจ็ดร้อยป่ะ
รถก็จอดใกล้ เออ หกเจ็ดสี่สิบสอง
อันนี้ให้ลูกพี่กูเด้
อืมเจ็ดร้อยกว่าพี่น้อง เบิดเจ็ดร้อยกว่าหลายๆคน ฮะ โอ้มีแต่ เอฟ ซี เนาะ มีแต่คนน่ะหลายๆคนก็ว่าว่าแพงเนาะมันอยากแพงพี่น้องแต่ว่า
ผสมกับเงินกีบเฮาอะไร
แม่น เงินแล้วก็
มันบ่แพง
มันเป็นสิ่งแปลกใหม่นำหลายๆคนก็ตื่นเต้นเนาะซั่นซะ
อืม
ยังพากันแบบว่าโอ้คักคักคักเซเว่นเซเว่นเนาะจะเพิ่นก็บ่ได้งมเบิ่งเงินในกระเป๋าซุเพิ่น
กูก็คือกันนั่นแหละ
<laughs>
กูก็ว่าแพงแต่กูก็มาซื้อตลอด
เขาเออ
มันอำนวยความสะดวกเด้
รอบสองรอบเนาะ
มันอำนวยความสะดวกให้แก่คนเด้
แม่นมันสะดวกสบายมันมีเบิดของกินของอยากหยังเข้ามาก็ได้เนาะ <laughs> เพิ่นแน่ๆบัดหนึ่ง เออ
มันอำนวยความสะดวกให้แก่ พวกเฮาเด้
นี่นี่ทุ่งอันนี้มึงเออ บาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กินก็บ่ได้ จำเป็นต้องกิน
เดี๋ยวผ่าเด้อ มันสะดวกสบายนะเขามามันของกินของยาก็มีเนาะ มาเพิ่นก็เวฟให้เขาเดียว กินได้เลย
อืม
บ่ต้องยุ่งยากอิหยัง ก็ก็สิประมาณส่ำกันกับอยู่นอกแหล้วเนาะคันว่าอะไรเป็นของกินก็คืออิหยังก็พวกผัดกะเพราพวกอิหยังเนี่ยเนาะมันเป็นกล่องเวฟเป็นถ้วยหนึ่งหั่น
บ่คืออยู่น้องถือกลัว
เอ้าถ้วยหนึ่งก็ห้าหกสิบคือกัน
ฮึ
<laughs> ตกลงมึงสิเอาตัวใดดี นี่ได้
อันนี้หาเซเว่นมันก็อำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งเด้
แม่น มันสบายกว่าอยู่หานี่เด้จ้ะเนาะเห็นบ่
มันอยากจับยังไรก็ซื้อเลยเว็บ
อยู่ เออ
เว็บแล้วก็สกูปสกูปแล้วก็ ซี บี อาร์
อันนั้นมันยี่ห้อรถ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหมดสี่แสนมานี่
อืม
ซื้อให้หัวหน้าคอยได้นี่ หัวหน้าลิตะ
บ่มีของเองเลยนี่พี่น้องอันนี้นี่ของเองเนาะ Khamseng
ของเองอะมีแต่น้ำลาเต้
แต่น้ำ
แบบนี้แหละเห็นบอกคอยเลี้ยงแฟนคอยว่าคอยเลี้ยงบ่ดี
สำบายเนาะ
มึงว่ากูเลี้ยงบ่ดีบ่ใช่
บ่อยากให้ออกมาแหละ
บ่
ด
มันคือีบ่เปิดแฟลช
ไผว่าเลี้ยงบ่ดี
เขาว่าว่ากูนี่เลี้ยงบ่ดีดิ
อืม
เขาบ่เห็นตัวจริง บางเพอเพอเมื่อมือละสองล้านพู
อันนี้ก็ดีว่าตื่นตื่น
ตื่นสวยซื่อๆทำบ่วันเกิดคำซีซอยไว้ฮะ
ตื่นสวยคันตื่นแต่เช้านี่บ้า
เบิดหลายกว่านี้ แบบนี้แหละ
เฮ็ดให้ตื่นสวยเนาะ
ยิ่งเขาอยากยังก็ให้กิน
อืม
เด้อแซง
เออ
เข้าใจบ่
บายคือกันแหละน้องเวลาน้องรัดลงมาก็เต็มที่คือกันแหละ
ระวังมันเฮีย
มื้อ มื้อสองมื้อก็ให้เพิ่นเต็มที่ของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เอ
เฮาก็บ่อยาก
อมันคือหายน้องรัดสิ
ให้เพิ่นสบายบ่ได้ให้ แต่ว่า กินน้อยๆนี่เด้อก็ว่าส่ำนั้นแหละเนาะ ด้วยใช่ปะ
แม่นบ่มึงบ่ได้หายบ่
บ่
แม่น
โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ <laughs> บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งว่าเซเว่นเฮา
นี่แหละทุกคน ข่อยเห็นเม่นใน TikTok ไอ้อาก้อยข่อยขอแฟนเจ้าได้บ่เอาไปนะแม่เลี้ยงไว้
<laughs> กินหลายดิเด้อ
เอาไปโลด
ไล่ตามๆไว้มือมือละล้านต่ำแล้วนี่แต่ว่า
เตรียมโลดเจ้าหัน
ก็นะปกติก็มือละล้านไปเกือบสองล้านเนาะ
มันไม่มาเลี้ยงซอยกัน
เลี้ยงเอาโลดแหละ อืม เลี้ยงโลดเนาะ
อืมเลี้ยงซื่อๆให้เลี้ยง
สำบาย อืมเอาไปเลี้ยงครับไปเลี้ยง
ตั้งแต่มีเซเว่นนี่ห่านแถวนี้เขาบ่ได้กินเลยนะเว้ย นี่ มีแต่มึงมากินกินนี่ มีหาลักซองนี่บ่ได้กินเลยพี่น้องเลย โอ้บักแซง
เอามามันสะดวกสบายดี
เออหูอยู่
มื้อหน้ามื้อไหนก็สิกินนี่คือเก่าแหละ
คอนเทนต์สุดท้ายบ่นี่เซเว่นนี่
อืม สุดท้ายแล้ว
อี
เห็นหลายคนไปถ่ายพี่น้องเนาะหลายๆช่องหลายๆคนบ่
มึงยังบ่เคยถ่ายบ่ มึงบ่เคย
อืมบ่เคยเข้าบ่เคยถ่าย หลายๆคนก็ว้ายตื่นเต้นนี่เซเว่นเข้าประเทศลาว
ใส่เสื้อคลิปมึงก็ว่าว่า อากอยดูแลอลิต้าดีมาก ขึ้นแน่ บ่เชื่อบ่
เอออ่า นั่นนั่นแหละอ่ะ
หรือมึงจะใส่โอ้เซเว่นที่ลาวมีแล้วนะ
เลี้ยงอากอย มันลายเลยมันลายเลยเอาเอาก้อยดีแล้วเนาะ
ว้าวของในเซเว่นที่ลาวทำไมแพงจัง
อืม
จนหน่อยพระราชโจมตีเซเว่นอีก
เออ
บ่ได้แพงจังว่าอย่าเข้าติ
บ่เฮาก็เฮาก็เอาความจริงเนาะเฮาก็
แบบบ่อวยบ่
เออบ่ได้อวยเลยพี่น้องเอาแบบความจริงอยู่นอกกับอยู่ในเฮาก็เว้าตามความจริงแม่น
เออแต่มันสะดวกสบายอย่างหนึ่งเด้
มันสิแพงกว่ากันอยู่แต่ว่า
ไปได้ไหมเจ้าจ้างรถไปซื้ออยู่ไทยไปได้ไหม
โอ้จนกูตื่น
ฮะ จ้างรถไปซื้ออยู่ไทยคอยบอกเจ้าหาไปได้ไหม
ว่าอยู่เว้าเว้าจนตื่น
เจ้าว่าคงคอยแพง ไปได้ไหม
เอาเปรียบเทียบให้ว่าระหว่าง
เจ้าสิไปเนี่ย
ทางนอกจักน้อย
เออสมมติว่ามึงไปอุบลนี่หมดเท่าไรเนี่ยค่าด่านค่ายังอ่ะ
ประมาณ สองพัน
บ่ กลับไปกลับมาเลย
อืม
แล้วซื้อในนี่มันหอดหกเจ็ดร้อยหนึ่ง เห็นป่ะซื้ออยู่นี่แหละก็แล้ว
เออเอาแม่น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 เอา
เขาเอามาให้ถึงทีแล้วได้เห็นได้จ้ะ
มันสะดวกสบายพอใต้แล้วพี่น้องเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> พอใต้
เราอยากว่าเอาอยู่เขาต้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่าการที่ว่าเขาเอามาแต่พุ่นเอา
เขามอบใหม่เนาะมามอบความสะดวกสบายให้เฮาเฮาก็เป็นผู้บริโภค
อืม ผู้อยู่อ่ะอยู่ไทยมันถือ
ผู้อุปโภค
ถือกับไปซื้อนะไม่บุญ
<laughs> อ้าวพี่น้องจะได้อำลาพาจากเลยแหละกลับหอนห้องแล้วเนาะมาซื้อซื้อของกิน
คือขายคือกัน คันกูขายเสื้อผ้านี่สมมติว่ามีคนต่อเว้ยสมมติกูขายแพงเนาะสมมติกูขายแสนซาวเอ้า
ให้อลิตะนะ คือแพงจริง
เจ้าคือขายแพงแต่หานนะคือมีแต่เก่าสิบพันไปได้ไปซื้อหานนะ กูจะว่าอะไรเลยกู
จะฟอมึงบ่ค่าเนาะ
แมน
มึงบ่ลงไปทางนั้นเนาะ
บ่ลุกเลยกูเห็นไปได้ไปซื้อหานนะไปรอดแต่แปดสิบพันแท้ บางคนว่าไปซื้อหานนะนะเคยซื้อเพียงแต่แสนเดียวไปโดด ในใจแม่ค้าอยากว่าเอาได้
เออ
แต่เขาก็ว่าโอ้ยลูกค้า คอยรุดได้สุดๆแล้ว
เอากระลุด พออยู่ว่ายาวออยู่ว่ายาพี่น้องจนหอดห้องอะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อำลาพาจากได้เลยพี่น้องเจอกันที่ไหนพี่นาเด้
พอแล้วพอแล้วมึงจะถ่าย
อเนาะพี่น้อง
เฮ็ดเฮือนบ่
จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
โอ้ยคำคอนเทนต์สุดท้ายเด้อ
เออ